คุณอนุชานะคะก็ออกมาชี้ว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงข้างน้อยเสนอชิงนายกวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะคะก้าวไกลและหากก้าวไกลไม่ถอยหนึ่งหนึ่งสองโหวตพิธาเนี่ยจะยากมากส่วนท่าทีรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวรอการประชุมค่ะในวันอังคารนี้ก่อน เรื่องนี้นะคะนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงกระแสข่าวการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีแข่งกับนายพิธานายอนุชาบอกว่าไม่ได้ยินกระแสข่าวดังกล่าวนะคะแล้วก็คิดว่าไม่มีความเป็นไปได้เรื่องนายกเสียงข้างน้อยส่วนแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติในการโหวตนายกวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ขอดูก่อนว่าจะมีการเสนอใครอย่างไรเพราะขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนซึ่งเรื่องดังกล่าวคาดว่าจะนำเข้าสู่การประชุมพรรควันที่สิบแปดกรกฎาคมส่วนกรณีสวอ้างถึงการห้ามเสนอชื่อซ้ำจะเป็นการขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่สี่สิบเอ็ดค่ะที่ห้ามเสนอญัตติซ้ำนั้นนายอนุชาบอกว่าต้องไปคุยกันในสภาค่ะว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอำนาจตัดสินใจอยู่ที่สภาทั้งนี้ไม่สามารถบอกได้ว่านายพิธาจะเสนอชื่อได้กี่รอบเพราะความเห็นไม่ได้อยู่ที่ตนคนเดียวถามต่อว่าตอนนี้เพื่อไทยควรมีบทบาทตั้งรัฐบาลแล้วหรือยังนายอนุชาบอกว่าเขาก็ต้องไปคุยกันในเรื่องของความเหมาะสมเพื่อหาทางออกถามย้ำนะคะว่าถ้าเป็นชื่อนายพิธาเหมือนเดิมรวมไทยสร้างชาติจะโหวตไม่เห็นด้วยเช่นเดิมหรือไม่นายอนุชาย้ำค่ะว่าก็ต้องไปประชุมหารือกันที่พรรคเพราะเรื่องนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยจะเสนอใครบ้างซึ่งต้องเป็นเสียงส่วนรวมของพรรคผู้สื่อข่าวถามว่าหากพรรคก้าวไกลเขายังย้ำจุดยืนแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะทำให้เดินไปได้ยากหรือไม่นะคะคุณอนุชาบอกว่าผมว่ายากมากเลยบอกเลยว่ายากมากนะคะส่วนกรณีพรรคก้าวไกลยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองตัดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งมีวิธีอยู่แต่จะผ่านแค่ไหนในอดีตก็เห็นกันอยู่ถามต่อว่ามันน่าจะยากใช่หรือไม่นะคะคุณอนุชาก็ย้ำว่าเดิมทีเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องว่ากันไปในสภานะคะเอ่ออย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่ก้าวไกลเขาคิดเขาทำแล้วก็ทราบข่าวว่าเพื่อไทยก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเดินเกมนี้ด้วยค่ะ